สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง อีสานพาบวกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลออสเตรเลียนะครับผม ประจำวันที่ 21 สิงหาคม ของวันอาทิตย์นะครับคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 15.30 เป็นการพบกันระหว่างสตูมการ์ดเยาวชนพบกับ FC เบอร์เวสลินนะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝั่งทีมเยือน บุกมาต่อนะครับเรามาดู ราคาเปิดกันบ้างนะครับ ราคาเปิดสโบเบตเขาเปิดมาที่ครึ่งลูก แล้วก็เบ็ด365เขาก็เปิดมาที่ครึ่งลูกเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของราคาพูเรามาดูของบริษัทแรดโบกนะครับ บริษัทแรดโบกเขาเปิดมาที่ฝั่งทางด้านทีมเยือนต่อ จ่าย 1.91 หน้าเสมอจ่ายที่ 3.40 ฝั่งทางด้านเจ้าบ้านจ่ายที่ 3.40 เช่นเดียวกันครับ ราคา 1.91 ยังอยู่ในเลทของหน้าบอลรอง ราคา 3.40 ก็ยังอยู่ในเลทของหน้าบอลรองส่วนราคาเจ้าบ้านจ่ายที่ 3.40 ก็ยังอยู่ในเลทของหน้าบอลรอง นะครับมาดูบอลกระแสกันบ้างครับบอลกระแสขยับขึ้นมาจาก 1.91 เป็น 1.95 ยังอยู่ในเลททางด้านบอลรองเหมือนเดิมครับส่วนราคาหน้าเสมอขยับลงมาเหลือที่ 3.30 ก็ยังอยู่ในเลทของทางด้านบอลรองเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนราคาเจ้าบ้านจ่ายขยับลงมา ค่อนข้างเยอะนะครับจ่ายที่ 3.25 ยังอยู่ในเลทของทางด้านบอลรองเช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้ราคาเปิดที่ 1.91 แรดโบกเขาบอกว่าฝั่งทางด้านบอลต่อโอกาสที่จะ บุกมาชนะค่อนข้างยากนะครับ ส่วนราคาหน้าเสมอจ่ายที่ 3.40 เขาบอกว่าราคาคู่นี้จะ ยังไม่มีการทำประตูกัน เยอะนะครับคือหมายถึงว่ามีการทำประตูกันน้อยนะครับผม ในส่วนราคา 3.40 ของฝั่งทางด้านเจ้าบ้าน เขาบอกว่าคู่นี้เจ้าบ้านมีโอกาสที่จะ สู้บุกมาสู้นะครับไม่ใช่บุกมาสู้เล่นในบ้านสู้ได้นะครับผม มาดูในส่วนของราคากระแสนะครับผมราคากระแส ฝั่งทางด้านทีมเยือนบอลต่อขยับมาที่ 1.95 เขาบอกว่า ทางด้านทีมเยือนโอกาสน้อยมากนะครับจะบุกไปชนะ ราคาหน้าเสมอจ่ายที่ 3.30 เขาบอกว่าคู่นี้จะมีการทำประตูน้อยเช่นกันครับหรืออาจจะ เป็นการเสมอกันแบบไม่มีสกอร์ หรืออาจจะเสมอกันแบบ ไม่กินราคาสูงนะครับผมในส่วนของเจ้าบ้านเปิดมาจ่ายที่ 3.25 เขาบอกว่าคู่นี้ ทางเจ้าบ้านสู้ได้อย่างสูสีแน่นอนนะครับผม คู่นี้ผมมองว่าสตวมการ์ดเยาวชนจะสามารถ ยันเสมอหรืออาจจะพลิกชนะ ฝั่งทางด้าน ทีมเยือนได้อย่างแน่นอนนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผมอ่านจากราคาพูลนะครับ ก็วันนี้ก็ พอ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีคู่ไหนเด็ดๆผมก็จะนำมาลงให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับในช่วงเย็นๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและ รับชมนะครับผมรบกวน กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ